โอเคก็ทางช่องคนเดิมก็เป็นทางวันนี้ก็จะมาอัดคลิปแบบอ่าไม่ใช่แบบวันนี้อัดคลิปผ่าน The Hunt อี พี สี่ทุกคนใช่คือวันหนึ่งทำไปสี่ อี พี เลยเหรอมันก็เกินไปป่ะไอสัตว์แต่ก็ไม่เกินไปสำหรับช่องเงินเป็นทางนะเอากูช่องสายดองละ
โอ้โห
แนะนำนะวิธีการเล่นได้ง่ายเว้ยใครเล่นเป็นบอกเลยในกูเล่นไปถึงเกือบผ่านเลยแต่เออกูปล่อย
ไม่ดูเลยค่ะ
footage มีอยู่คลิปที่แล้วคือคลิปที่สามเว้ยใครดูจบบอกเลยไอ้เชี่ยมึงเล่นยากไปไหนวะกูขับเองเด้อรถคันนี้กูขอขับนะใครมันเอาโง่มาติดวะเนี่ย
ไอ้ปืนนะ โอ้โห
เอาของไปเอาของไปใครมาทำอะไรเนี่ย
โอ้
มึงเล่นเป็นใช่ไหมเพื่อนเพื่อนมึงเล่นเป็นใช่ไหมเอาว่าไงพีเจเอาว่าไง
ไม่บัก
ความบันไดจะเกิดขึ้นแล้วไงไอ้เหี้ยพีเจโทรกลุ่มไหมหรือว่าก็โทรเดียวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงอยากไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่
โอ้โหออกเกม
ใครทำอะไรวะทำ Skibidi ใส่รถไฟใส่ของ Skibidi ใส่รถกูเนี่ย
มาขึ้นมา
ทำไมมันไม่มีน้ำมันไอสัตว์คนดึงออกเหรอไอ้เหี้ยไม่เอาฝาฝากระโปรงมาปิดอ่ะเอาไอ้
ผมไปก่อนนะพี่
มึงไปก่อนมึงก็ไปถึงแปดร้อยเมตรนะ
ไปแล้วใช้เบอร์เกอร์ในการเดินทาง
ฮะ
นี่คือบั๊ก
โอ้ย
แต่
รถไฟกูไอสัตว์
โอ้เร็วด้วยนะเนี่ย
เออเออรถรถกูหักศอกทีไอ้เหี้ยไหม
ดู ดู
มีประตูอยู่ไหมก็ไม่รู้อะตอนนี้
ดูอีกไม่รู้
แม่ก็ได้โอ้โหโอ้เจ็ดเจ็ด
เอามีเอาเอาเอาออกไปละไอพีจีเหรอให้กูกับมึงละไอ้เหี้ยก็หวานหมูสิครับเรามาโชว์ความโหดของเราดีกว่า
โอ้แหลกเกินไปหมดรับเลยเพิ่มความเร็ว
เออ
คนแหลกเลย
โอ้นะเปิดซ้ำสิบลำดับ
พี่ถึงพี่ถึงไหนละ
แปดร้อยเมตรแล้ว
นะฮะร้อยเมตรผมสี่ร้อย
กูแปดร้อยเมตรเลย
ถึงนี่ยัง
กูถึงตอนแปดร้อยเมตรก็คือกูกูถึงฐานแรกแล้วอะ
อ๋อแปดร้อยแล้ว
งั้นกูบุก
ห้าร้อย
งั้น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 กูบุกกับบอสแล้วนะ
โอ้
โอเค ผมหกร้อย อะไร teleport ในอีกสอง โอ้ยผม teleport ไปถึงพี่แล้ว
โอ้ยอ่ะ
ต้องทำไงเนี่ย
หลบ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 ดีครับหลบหลบ skill ดีหลบ skill มันดีกูเนี่ย หลบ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 ไอ้สัตว์ต้นไม้แรงนะเว้ย
มองต้นไม้ข้างในเนี่ย อุ้ย
ลองนะ
ไม่
มันต้องคนเดินโดนเลยประเด็นมันต้องเดินโดน ระวังก็ต่อไปคือมันมันจะปานนะเว้ย โอพีมากไอ้เหี้ยแค่ขวานเอาดีกว่า
โอ้ยโดนเฉย
โอ้ย
โอ้โหเล่นไม่เป็น อืมโอ้
ไปเอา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 เอเคเอาเอเคเอาเอเค มายิงมันเลย ชิเกาะมาหลบหลบเกาะเกาะมาเกาะมาเกาะโดนทิ้งไม่เข้าเว้ย
อืมเจ็บ
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
ว้ายโดน
Easy win นะ
พี่ระวังข้างหลัง
อืม
โอ้โอ้
นี่แหละนี่แหละ โดนได้ไงเนี่ยครับ มันจะว่าความนี้ เอ พี เจ วางก็วางนะมันเอาเอาผิดแล้ว เฮ้ยวางเฮ้ยวางโดนยัดหน้าไอ้สัส
โอ้ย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 
ไม่เอายัดหน้าอีกแล้วพีเจวางตาย ยืนนะแบบแบบแบบยิงขึ้นตายคือมันไม่ได้นะมันแต่เตินด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่เก่ง
เฮ้ย
บอสบอสยิงเยอะยิงเยอะ พี่เจเจยิงมาเร็วยิงมาเร็ว
เดี๋ยวมันกลับมาแล้วกัน
ยิงบอสยิงกูยิงบอสตัด
หามุม
เว้ย
ก็ผมยิงถูกแล้ว
มึงยิงอะไรเนี่ยมึงยิงบอสเว้ยไม่ใช่กูไอ้สัตว์
ยิงถูกแล้วเมื่อกี้
ไม่เลื่อนไปรถเว้ยประเด็นไม่เลื่อนไม่ไปรถเว้ย
แล้ว ถูกแล้ว
เอาอะไรอ่ะ
พวกก็
อันนี้นั่งหนักเว้ยกำลังรับบอสตอนนี้ไม่โหดเว้ย บอสตอนนี้แม่ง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 ไม่กากเว้ยแม่งโหดโหดโหดเลยอ่ะ เดี๋ยววางต้นไม้ทับใส่นะเฮียต้นไม้ทับแดงเว้ย
โอ้ย
ฝั่งนี้ ไม่อะไรเนี่ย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 อย่าอย่าไม่ใช่หน้าที่ของกูเว้ยมึงอย่าเพิ่งมา เรือแม่งแรงนะประเด็นขวานมันก็เสือกแรงนะประเด็นน่ะ
ไอ้โอ้ ไอ้วันนี้
อยากกระโดดกระโดดมันจะไปเลยต้องต้องต้องออกหาเว้ย เอาอีกแล้ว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 
โอ้ย
โอ้ยจ้ะโดนยัดเยียโดนแล้วแบบยัดของแท้เลยอ่ะ ไม่ต้องแทงแทงไม่ต้องแล้วหรอก หรือเปล่าวะ โอ้ยมันไปไฟยัดกดนี้เลยเหรอ
เออ
เออ ไอ้เชี่ย โดนไฟยัดไหมโคตรแย่ไม่ได้โดนไฟยัดไอ้สัส
ยังจะโดนขวานสับได้ขนาดไม่สม
เอาใหม่ไปเฮียเอาใหม่กูไม่หายแค้นไหวสัส
ตามจากอะไร ฉันยังไม่รู้ ตาย
กาก
โอเค
พี่เจอยู่ก่อนเฮ้ย
บุไปลง
มันอยู่ก่อนเฮ้ย ไอพี่เจ ไอ้บอสไม่ก็หายไปแล้ว
ลาก่อนแบตผมเหลือนิดเดียว
เรามาเอาอีกไหมเราเรามาเอาต่อไหม
แบตผมเหลือนิดเดียวแล้ว
ไม
ไปก่อน่นะ โชคดี
ไม่ และเราจะเล่น อี พี นี้ เราจะเล่นแบบอะไรกันดีทุกคน นั่นน่ะสิในกวนนี้กูเล่นแบบอะไรดี เออว่ะ ในกูนี้กูเล่นแบบอะไรดี โอเค หาคลิปเฮลนี่กูเล่นแบบอะไรดี เออไปดูกันก่อนแบบอะไรดี เดี๋ยวฮันไปเดี๋ยวฮันเดี๋ยวฮัน โอ้โห เข้าดูกันก่อนไป โอ้โหภาพ แสงกันคุ้นเคยไม่แสงมันดูแกงตาจังวะ ปิงห้าร้อยอะทุกคน เกินเกินเกินไปละ อาจจะคลิปเนี่ยจะเอาลงแค่นิดเดียว เพราะว่า เรียกว่าไงดีอันก็คลิปนี้เป็น อี พี สี่ part หนึ่งแล้วกัน เออ น้องหมาโต แบบนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ผ่านเว้ย ผ่านแล้วผ่านแล้วไม่ผ่าน ผ่านแล้วไม่ผ่าน ผ่านแล้ว ไม่ผ่าน ไม่แบบอะไรวะไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ผ่านแล้ว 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 กินแบบเพี้ยววะไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ผ่านแล้ว ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอีแบบส้นตีนเนี่ย ผ่านแล้ว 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 ผ่านแล้วทุกคนแบบ present ก็ผ่านแล้วทุกคน อ่ามันคือแบบความอะไรพูดง่ายๆเออนั่นแหละ โอเคทุกคน ก็ว่าคลิปนี้ก็จบแล้วทุกคนก็เอาไว้เจอใหม่ใน อี พี สี่ part สองทุกคนไปทุกคนสวัสดีครับเอาก็ปิดคลิปจะกดพอดเพื่อนะปิดคลิปไปทุกคนครับ